กลับมาติดตามข่าวค่ำ NBT กันต่อนะคะ ช่วงนี้ดูเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะคะ เพราะว่าเราตามข่าวกันมาจะเห็นว่าหลายพื้นที่แล้วตอนนี้ที่เจอกับ
ภัยแล้ง
ภัยแล้งฝนทิ้งช่วงพืชผลการเกษตรก็เสียหายไปนะคะเรานำเสนอกันมาหลายวันนะคะ
ครับ อืม ใช่ครับ
วันนี้ค่ะ ทางผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็เดินหน้าโครงการการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ซึ่งสามารถช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับการเกษตรและอุปโภคบริโภคในพื้นที่ได้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่อำเภอบำเหน็จนรงค์ที่จังหวัดชัยภูมิ เยี่ยมชมการดำเนินงานโครงการการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบหรือหัวทะเลโมเดล เพื่อบริหารจัดการน้ำหมู่บ้านและชุมชนแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน การลงพื้นที่ในวันนี้นะคะ ทางคุณอนุทินก็ชื่นชมทุกภาคส่วนที่ร่วมกันขับเคลื่อนงานจนสามารถแก้ปัญหาการบริหารจัดการน้ำปัญหาน้ำท่วม ปัญหาน้ำแล้ง แล้วก็ปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับการเกษตร การขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค ในพื้นที่ตำบลหัวทะเล โดยโครงการหัวทะเลโมเดลเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อหาทางแก้ปัญหาต่างๆ ทั้งการขุดลอกทางน้ำ การจัดทำโครงการสถานีสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ต้นแบบ โครงการระบบน้ำประปาภูมิภาค การสร้างรายได้โดยน้อมนำแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ จากนั้นนะคะคุณอนุทินไปเป็นประธานพิธีเปิดถนน โครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณเทศบาลเมืองชัยภูมิ พร้อมมอบเกียรติบัตรขอบคุณเจ้าของที่ดินจำนวน 34 รายค่ะ โดยเป็นโครงการที่เจ้าของที่ดินตาบอดเนี่ยนำที่ดินมามอบให้กับรัฐ แล้วรัฐก็จัดสรรงบประมาณบางส่วนนำที่ดินนั้นมาสร้างเป็นถนนนะคะทำเป็นเส้นทางเข้าออกให้กับประชาชน แต่ก็มีเงื่อนไขนะคะถนนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นของสาธารณะ ถือว่าเป็นการช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับที่ดิน เบื้องต้นมีจังหวัดที่ทำโครงการนี้ไปแล้วก็คือที่ระนอง และชัยภูมิรวมถึงที่ภูเก็ต ตั้งเป้าว่าจะทำให้ได้จังหวัดละ 1 โครงการก่อนค่ะ